ยายบัวหลวงเจ้ามาหยังเนี่ย
โอ้ย มาหาเห็ดเกือกม้าจ้า
โอ้ เห็ดเกือกม้าอันนี้บ่
จ้า นี่แหละจ้า
โอ้ นี่ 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 เห็ดเกือกม้าเนี่ยมันมีประโยชน์หยังเนี่ยยายบัวหลวง
โอ้ย มันซอยอันบรรเทาเกี่ยวกับมะเร็งภายในจ้ะ
โอ้ เพิ่นบรรเทามะเร็งภายใน
มะเร็งตับ มะเร็งลำไส้จ้ะ
มันอยู่ในต้นหยัง
เกี่ยวกับมะเร็งภายในนั่นแหละจ้ะ
อยู่ในต้นหยัง
อยู่นำต้นจิกจ้ะ
ต้นจิก ต้นแดง
แดง
มา มาย่างมา เลาะเบิ่งโน้นนี่ มันสิเห็นบ่นี่ ตามต้นจิกต้นแดงนี่ หาเบิ่งโน้น ได้แล้ว อันนี้ได้นำต้นหยังเนี่ย ต้นจิกบ่
ได้นำต้นจิกจ้ะ
โอ้ เพิ่นสามารถบรรเทาพวกมะเร็งเนาะ
จ้า มีบ่ล่ะ
โอ้ บ่ในต้นแดงไม่มีบ่นี่ หึ หึ
มีบ่จ้ะ
โอ้ย <laughs> นี่ เจอแล้ว นี่ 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 นี่
โอ้
เจอแล้ว นี่ต้นแดง นี่พี่น้อง สีดำคือกันนี่ อันนี้เห็ดเกือกม้ามันน้อยนี่
โอ้ มันกำลังออก
เห็ดเกือกม้าพี่น้อง
เอาบ่จงไว้มันใหญ่ก่อนหมดจ้ะ
จงบ่ได้
เป็นหยัง
คนสิมาลัก
ไม่ เขาสิมาลัก
คนฮู้จักเขาสิมาเอา
มา
มา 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 ว่าแล้วก็จัดการเลย
น้อยนะ
จัดการเลยพี่น้อง โอ้ย ออกเองพี่น้อง เขาลอก นี่สามดอกแล้วพี่น้อง นี่ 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 ถ้าเฮาเอาดุๆ นี่พี่น้องเด้อ
มันจะออก
ถ้าเฮาเอาดุปีหน้าก็ออกใหม่พี่น้องนี่ ปีหน้าผมจะจื้อไว้พี่น้องนี่
แม่นบ่จ้านะ
เอิ้นเห็ด
ดำๆ นะ
เออ นี่ อันนี้กำลังเกิดปีหน้า ปีฮื้อ
ปีฮื้อบ่
เดี๋ยวผมสิมาเอาพี่น้อง นี่ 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 โอ้ ยายบัวหลวง รอบนี้ได้สามดอกเนาะ
จ้ะ
รอบแรกได้สองดอก
สองดอกกับดอกน้อยๆ ไป
นี่แหละครับผม เห็ดเกือกม้า ใครสนใจทักทายมาเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อจะได้ไปเอาบรรเทาเบาบางเกี่ยวกับพวกมะเร็งภายในเด้อพี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้ก็ขอฝากด้วยครับผม
คลิปนี้ก็ขอฝากบัวพันธุ์อิ่มบุญสูนในเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า
ก่อนกินก่อนใช้ศึกษาดีๆ นะครับเด้อ โอ้ยพี่น้อง ยายบัวพันธุ์มาเจอบ้านอยู่กลางป่าพี่น้องนี่
บ้านหยัง
บ้านเอาตู้อนต้นนี่พี่น้อง โอ้ บ้านหยังพี่น้องนี่ บ้านของบงเด้อพี่น้องเด้อนี่ เพิ่นห้อยเอาตู้อนต้นนี่พี่น้อง โอ้ นี่ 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 บ้านนี่ ยายบัวหลวง เบิ่งหนู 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 โอ้ บ้าน
มีหยังเจ้าสิมาทำลายมันติตาเสน่ห์
บ้าน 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 บ้านของบงพี่น้อง
จ้า บัวพันธุ์อิ่มบุญสุจ้ะ
เจ้า
ที่นี่สกลนครเด้อจ้ะเด้อ
โอ้ เจ้าถือหยังในมือฮะ
เห็ดเกือกม้าจ้ะ
เห็ดเกือกม้า เจ้าเจอ
พ้ออีกแล้ว เจอต้นที่สอง ตาเสน่ห์พ้ออีกแล้วจ้ะ
เจอต้นที่สอง
แม่นจ้ะ
โอ้ เอาต้นนี้บ่ครับ
ต้นนี้บ่ได้ขึ้น ต้นนี้บ่ได้ขึ้นเอาจ้ะ
บะ
ก็เอาจ้ะ
โอ้
พูดอ่ะ
มันมีไม้ซาวเกาะพี่น้องพูด
พูดอ่ะ
โอ้ ปลายไม้พูดพี่น้อง ก็นี่เห็ดหลินจือเพิ่นมีสรรพคุณทางยาทางใดนอ
บ่แม่นเห็ดหลินจือเห็ดเกือกม้าจ้า
เห็ดเกือกม้า
สรรพคุณรักษาไอ้บรรเทาเกี่ยวกับ
พวกมะเร็ง
มะเร็งลำไส้ มะเร็งตับจ้ะ
โอ้ มะเร็งภายใน
มะเร็งภายใน
มะเร็งทุกมะเร็ง
จ้า
เพิ่นสามารถซ่อยบรรเทาบ่ครับผม
ช่วยบรรเทาเบาบางลงได้จ้ะ
อาการพวกมะเร็งเนาะ
จ้า
วิธีกิน กินได้นอ
เอาท่อหัวโป้มือแหละจ้า ต้มกินจ้าอย่ากินหลายเด้อ
ประมาณ ประมาณน้ำเท่าไหร่
ประมาณน้ำ 2 ลิตรจ้ะ
2 ลิตรหรือลิตรหนึ่งครับ
ลิตรหนึ่ง
เออ เอาลิตรหนึ่งก็ได้เนาะครับเนาะ
จ้า
หรือท่านสิเอา 2 ลิตรก็ได้พี่น้อง ประมาณใหญ่กว่าโป้มือเนาะครับเนาะ
จ้า
ต้มกินบ่ครับ
ต้มกินจ้า
โอ้ ต้มกินเช้าจักแก้วครับ
เช้าแก้วแลงแก้วเด้อจ้าเด้อ อย่าไปกินหลายเด้อจ้า
มันสิเป็น
กินแล้วมันสิอาการเมาจ้ะ
โอ้ กินหลายเมาบ่ครับ
คันเมาแล้วกะ คันมันเมากะเอาอันยานางแดงมาฝนกินเด้อจ้าเด้อ มันสิซอยแก้เมาได้จ้ะ
ซอยถอนพิษ
ซอยถอนพิษแก้เมาเห็ดได้จ้ะ
โอ้ นี่แหละครับผม เห็ดเกือกม้า หรือเห็ดกระถินพิมาย เกิดในต้นจิก เกิดในต้นเข่ง เกิดในต้นแดง
คือตีนไม้นะ
เออ นี่ครับ เขาเอิ้นเห็ดเกือกม้า เจอต้นที่สองนะพี่น้องเด้อนี่ ไผเป็นมะเร็ง ใครเจออยู่กลางโคกกลางป่า ให้ท่านหามาเด้อพี่น้องเด้อ เอามาต้มอยู่ต้มกินแล้วเบิ่งพี่น้องเอ้ย ก่อนกินก่อนใช้ก็อย่าฟ้าวเชื่อยายบัวหลวงได้ ยายบัวพันธุ์ได้ เอา คลิปนี้ก็ขอฝากไว้นะครับ
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ในเด้อจ้าเด้อ บัวพันธุ์ อิ่มบุญสูจ้า บ๊ายบายจ้า